เนี่ยเพราะหนึ่ง เขาอยู่บนแผ่นดินของมหาจักรพรรดิ ทีนี้มหาจักรพรรดิเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับแผ่นดินของพุทธเจ้า เพราะว่าทำไมล่ะเพราะว่ามหาจักรพรรดินี้ก็คือโพธิสัตว์โพธิสัตว์ก็คือพระพุทธเจ้าในกาลข้างหน้าเนี่ย อ้าวแล้วหลวงพ่อแดงพูดอย่างนี้มันการันตีได้ไหมได้ เดี๋ยวจะไปยกเรื่องหนึ่งมา ไปดูอย่างเนี่ยอินเดียอย่างเงี้ยเอาแผ่นดินที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่อย่างนี้เนี่ยแต่เหตุไฉนมันมีแต่จันทาน มันมีแต่คนตัวดำๆเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาแบมือขอนักบุญแหละ ขออย่างพอขออย่างเดี๋ยวไม่ให้ขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมาไม่เห็นขี้มันอีกนะ มันเป็นไปได้ยังไงหรือว่า มันน้อยใจก็ที่ว่านักบุญให้มันแค่10 บาทนี่ ถ้าให้มันสัก500 บาทต่อคนหนึ่งเนี่ยเอา แล้วก็บอกมันว่าเฮ้ยไอ้จันทาน ข้าให้เงินเอง100 บาทนี้เนี่ยเองช่วยหน่อยเถอะทำไมช่วยไปบอกมูมึงเนี่ยอย่ามาขี้แถวนี้ได้ไหม เพราะว่าดินแดนตรงนี้เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย ถ้าคืนมึงมาทำตัวอย่างนี้เนี่ยมึงจะจนอย่างนี้แหละแล้วมึงจะเป็นเปรตอยู่อย่างนี้แหละ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยหน้าตาของมึงจะตัวดำๆขี้ริ้วขี้เร เขาจะมองมึงเนี่ยเหมือนดังมันเหมือนกับว่ามันเหมือนอย่างกับเปรตเนี่ยเปรตเดินดินเนี่ย ให้มึงเนี่ย ช่วยสร้างบุญทางอ้อมหน่อยได้ไหมก็คืออย่าไปขี้ตอนหน้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่าไปถมน้ำหมากอย่าไปถมน้ำลายอย่าเอาผ้า ชุดชั้นนงชั้นในมาตากเอาไว้ตำรั่วของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยมึงเก็บให้มันดีที่สุดเลย แต่ถ้ามึงไม่มีที่ตากมึงก็บอกไอ้มึงก็พยายามปฏิวัติครอบครัวมึงอย่านุ่งกางเกงในก็เป็นว่าใช้ได้ <laughs> หรือไม่ก็ว่าถ้ามันไม่มีที่ตากมึงก็เป็นชีเปลือยไปซะเลยมึงไม่ต้องไปวุ่นวายมันทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คือเดือดร้อนไปใหญ่เลยอ่ะ เดือดร้อนไปใหญ่เลยอ่ะ แล้วเราก็ต้องมาตามความเข้าใจว่าทำไมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยจึงไม่สามารถทำให้คนนี้เจริญรุ่งเรืองได้เป็นเพราะอะไร มีอยู่3ประการด้วยกันคือ1บุคคลที่มาเกิดเหล่านี้เนี่ย ถ้าไม่สร้างบุญกุศลมันจะกลายมาเป็นคนที่อาภัพ เพราะว่าคือพูดง่ายๆก็คือหมายความว่าเอาอย่างยกตัวอย่างเนี่ย เอาอย่างคนสร้างพระพุทธรูปเนี่ยไม่ได้บวชอยู่คือสร้างเขาเรียกว่าสร้างจำหน่ายแต่ไม่ได้บวชนะ คนทำบาตรขายคนตัดจีวรขายนี่ไม่ได้บวชกันแต่คนนะ ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็อย่างที่ว่าแล้วว่ามันเกิดอาเพศอะไร อย่างพุทธคยาก็เหมือนกันอย่างอะไรก็เหมือนกันเนี่ยนะ ดินแดนที่พระพุทธเจ้านี้เนี่ยท่านเกิดท่านประสูติท่านตรัสรู้ท่านปรินิพพานเนี่ย ก็เป็นดินแดนมหามงคลนะแต่เหตุไฉนดินแดนเหล่านี้เนี่ยกลับทำให้คนนี้เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆนี้เนี่ยกลายมาเป็นบุคคลผู้ ยิ่งแต่ลำบากไปนาเลยไม่มีใครร่ำใครรวยสักคน ถ้าพูดดีๆเนี่ยถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะว่าเราคนไทยเป็นคนบ้าหรือว่าเป็นคนฉลาดกันแน่ ขนาดเขาอยู่เนี่ยนะขนาดอินเดียเนี่ยมันอยู่กับที่ของมันเนี่ย มันก็ไม่ยักจะกราบ แต่เราเนี่ยอยู่ไกลขนาดนี้ต้องขี่เครื่องบินนะไปกราบพระพุทธรูปนะ เงินก็เสีย ที่นาทีหลังเนี่ยบอกว่า อย่าทำอย่างนี้เลยไปเกิดมันอินเดียซะดีกว่า <laughs> ไปซื้อห้องแถวคนละห้องไปเลยไปอยู่ที่นั้นแหละ แล้วก็ไปบอกต้นโพพระศรีมหาโพธิ์บอกว่าลูกจะขอทำการสักการะบูชาทั้งภพทั้งชาติเลยแหละลูกจะไม่ไปเกิดประเทศไทยหรอกนับจากนี้เป็นต้นไป เอาเลยขายที่ไร่ที่นาไปซื้อห้องแถวอยู่แถวนั่นเลย ให้มันเลยเอาถ้าตลาดเขาบอกว่าห้องละล้านให้มันล้านห้าไปเลยให้มันหนีไปอยู่นู่นเลยไอ้ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ย เพราะสถานที่ตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่เมืองนะมันยังเป็นที่ทุ่งไร่ทุ่งนาราคามันถูกอยู่ <laughs> ราคามันถูกอยู่ ไปอยู่ที่นั่นเลยเช้าก็กราบเย็นก็กราบนอนกราบนั่งกราบมันอยู่นั่นแหละ ทีนี้มันก็เลยมานั่งคิดขึ้นมาว่า อย่างเขมรนี่เช่นเดียวกัน พอพูดถึงไอ้อินเดียนี้เนี่ยเราก็พอจะรู้เข้าโครงแล้วแหละ อย่างเขมรนี่ก็เช่นเดียวกัน ทำไมเขมรนี้เนี่ยเขาจึงเป็นคนที่ขี้ทุกข์ขี้ร้อนขี้อิจฉาริษยาขี้งี่เง่าเนี่ยมันอยู่กับเขมรทั้งหมดนะมันเป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่าเขาไปเกิดในดินแดนของมหาจักรพรรดิ พอเกิดแล้วนี่นิสัยไม่เป็นมหาจักรพรรดิขึ้นมาไอ้นี้เนี่ยโดนสาปส่งเลยนะเนี่ย โดนสาปส่งไปเลยนะ <coughs> อุปมามันเหมือนกับว่า แม่เลี้ยงลูกมาแต่ลูกไม่เลี้ยงแม่ตอบ เพราะไม่เลี้ยงแม่ไปไม่เลี้ยงแม่มานี่กลายมาเป็นคนเคอะเลยนะกลายมาคนบ้าบ้าบ้องบ้องเลยนะกลายมาเป็นคนเถื่อนเลยนะ เขาเรียกว่ามันไม่เป็นมงคล เขมรก็เช่นเดียวกัน ถามว่าคนไทยนี่จะไปสอนธรรมะให้เขาได้ไหมเขาไม่ได้หรอกเพราะอะไร เพราะว่าความเสื่อมเนี่ยเขาเรียกความเสื่อม ของคนที่อาศัยดินแดนและไม่บำรุงรักษาไม่ดูแลกินมันอย่างเดียวเนี่ย มันเหมือนกับน้ำกรดเนี่ยมันเหมือนกับมะเร็งตัวร้ายเนี่ยมันจะลุดเขาเรียกมันจะก่อให้ร่างกายเป็นมะเร็งอยู่ตลอดเวลา แล้วต่อจากนั้นเนี่ย เขาไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดอยู่อย่างนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ถ้าเป็นหลวงพ่อนะบอกเลยนะว่า เฮ้ย รวยแล้วแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ตั้งจิตเขาเรียกว่าฟันหวานหน่อยนั่งฟันหวานนอนฟันหวานว่า วันข้างหน้าภพชาติหน้ามันจะไปเกิดอีป่าไหนมันจะไปเกิดดีกว่านี้หรือเปล่า เราก็น่าจะคิดอย่างนั้น แต่ปรากฏขึ้นมาว่าการบริโภคการครองสมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ย ถ้ามันหากินในทางที่ไม่ชอบไม่ควรเนี่ยมันจะเกิดอาเพศ อ้าวแล้วพระแดงถามอ้าวพระแดงพูดอย่างนี้เนี่ยมันมีมูลความจริงไหมอ้าวดูไม่ยาก อย่างเขาคิชฌกูฏอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสมบัติของสงฆ์เป็นสมบัติของพุทธศาสนา แต่ทีนี้มีคนหัวดีตีนดีมือดีขึ้นมาอ้าว ตอนนี้มัน ได้เวลาแล้วเว้ยเทศกาลและคนจะมาไหว้พระ คนจะไปเขาคิชฌกูฏไปกราบ บาทของพุทธเจ้าและไปกราบรอยพระบาทของพุทธเจ้า บางทีธุรกิจไม่ลงตัวก็มีต่อยปากกันแตกก็มีนะเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าทุกคนนี้เนี่ยมันไปเขาเรียกว่ามันไปบริโภคสิ่งที่มันสูงเกินไป พอมันสูงขึ้นมามันก็เกิดอาเพศ มันเกิดอาเพศขึ้นมา ทำไมถึงว่ามันเป็นอย่างนั้นเอาอย่างครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน วัดใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ยพอมันบริโภคเนี่ยมันเขาเรียกมันบริโภคในส่วนที่ไม่ควรจะบริโภคมันจะเกิดอาเพศเลย มันจะเกิดอาเพศ ทำไมถึงว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะนี่มันคือศาสตร์ชนิดหนึ่ง ในพุทธศาสนาเขาจึงวางกฎเกณฑ์กันเอาไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจหรอกว่า ทำไมเขมรจึงงี่เง่า และก็คือเป็นคนที่ คือเราอยู่ในสังคมแต่ไม่อยากเดินตามสังคมเนี่ย อยู่กับความเจริญแต่ว่าใจมันไม่อยากเจริญเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรครีมพวกครีมพวกยาหมองลิปสติกเนี่ยเขามีให้ทา แต่มันกับ แต่ทาแล้วมันยิ่งแต่โลภใหญ่เลยอ่ะทาแล้วก็ ยิ่งทาปั๊บขึ้นมาอ้าวไปรอไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาตั้งอยู่ในบ้านของตัวเองอีกให้ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่อาละวาดไปทั่วโลกอีก คืออุปมาให้ฟังมันเหมือนกับคล้ายๆว่ามันใช่เหมือนกันแต่ว่ามันวิปริต มันมีเหมือนกันแต่ว่ามันมีไม่เหมือนคู่ไม่เหมือนคนเขา เพราะอะไรเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าจะมาถามหลวงพ่อนะ พูดได้คำเดียวคือว่ามันเกิดจากอาเพศ มันเกิดจากอาเพศอาเพศอะไรอาเพศว่าดินแดนมหาจักรพรรดิเนี่ยมันสูงเกินไป สูงเกินกว่าที่ว่าสัตว์โลกมันจะเอื้อมถึง อ้าวถ้าจะมาถามหลวงพ่อว่าอ้าวหลวงพ่อแดงเราจะแก้ยังท่าไหนล่ะถ้าหลวงพ่อบอกว่าอย่างนั้นเนี่ย รื้อนครวัดทิ้งให้หมดไปเลยประสงค์ปราสาทมันจะได้ไม่อาเพศขุดดินให้มันเป็นทะเลสาบเลยเท่ากับต้นเลสาบ อีกคราวนี้ไม่อาเพศแน่ แล้วมันจะเชื่อเราหรือเปล่าวะ หรือมันจะไม่เชื่อหรือมันจะหาว่าหลวงพ่อนี่บ้าไปใหญ่แล้ว <laughs> คือกำลังหาวิธีช่องทางเนี่ยช่องทางทำให้คนนี้เนี่ยได้รู้ว่า คือคนเรามันแพ้แบบไหน แต่ถ้ามาถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะเล่าความจริงว่าเนี่ย คือมันแพ้อย่างนี้ แผ่นดินมหาจักรพรรดิก็คือแผ่นดินโพธิสัตว์คือแผ่นดินของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย กินอย่างเดียวไม่คายเกิดอาเพศ แม่ผู้นำรวยไอ้หมู่กันนี่จนกับตาย ไอ้นี้ไม่ยุติธรรมนี่มันก็เกิดอาเพศขึ้นมา พอมันเกิดอาเพศขึ้นมาปั๊บ ถ้าเป็นหลวงพ่อนี่พูดกับเทวดาได้นะหรือว่าพูดกับไอ้พระแม่ธรณีได้นะ หลวงพ่อจะให้แผ่นดินนี่มันไหวอยู่ทั้งแถบชายแดนให้หมดเลยให้มันเป็นทะเลสาบ <laughs> บอกไปเลยนะว่าพระแม่ธรณี ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไว้ดอกใกล้กรุงเทพนี้นะทำไมเพราะกรุงเทพนี่เขาสวดมนต์เขาไหว้พระดีเขาใส่บาตรให้พระ กินทุกวัน นะพระแดงเนี่ยจะขอนิมนต์หน่อยเถอะทำไมให้พระแม่ธรณีเนี่ยย้ายแผ่นดินไหวหน่อย ตั้งแต่นู้นแหละตั้งแต่อุบลมาเลยแหละเอายันไปจังหวัดตราดแยกประเทศให้มันเลย คือแยกมันออก ให้มันเขาเรียกแผ่นดินไหวแล้วให้มันลึกเท่ากับแม่น้ำโขงเลยเอา <laughs> ของไทยก็อยู่ฝั่งนี้ของเขมรก็อยู่ฝั่งนู่นไปเลยมันจะเสียหัวหมูสักกี่หัวเนี่ยเดี๋ยวพระแดงจะลงทุนให้อยู่หรอก <laughs> จะเสียไก่มากน้อยขนาดไหน แต่มันก็เคยมีนะมันก็มีคนหัวใสคือกันนะ มันไปบนหลวงพ่อโสธรเนี่ยมันไปบนไข่ล้านฟองเนี่ย มันไปซื้อไอ้ไข่ปลาเนี่ยไปให้หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรก็เอานะเพราะหลวงพ่อโสธรไม่เคืองนะ ทำไมไม่เคืองเพราะต้องการอยากจะให้รู้ว่าวิธีการเขาเรียกวิธีการเข้าใจนี่เนี่ย คืออันนี้ได้ปัญญาหลวงพ่อโสธรเนี่ยบอกว่าคนเรามันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ก็คือหมายความว่า คือซื่อสัตย์ได้แต่บางคราเนี่ยคือท่านให้ของไป บางทีบนล้านฟองเนี่ยบางทีก็สมมติว่าได้เงิน100,000เอาถ้าไปซื้อไข่ล้านฟองเนี่ยมันล่อไปจากกี่แสนหรอจนตายอีก เอาเลยไข่ปลา เอาปลาจาก 2-3 ตัวก็พอแล้วลองเอาหลวงพ่อนับเองเด้อว่าอย่างนี้นะทำไมผมไม่มีปัญญานับหรอกผมไปเหมามันมา ผมคำนวณแล้วว่าปลานี่นะเนี่ยปลานี่มันน่าจะในพุงของมันเนี่ยมันน่าจะล้านหนึ่งเนี่ยผมแถมให้ปูเลยนะผมแถมให้หลวงพ่อเลย3เขาเรียกว่า3 พวงเลยเอาไป3 ล้านฟองเลย แล้วที่หน้าที่หลังหลวงพ่อเนี่ยจำผมเอาไว้ในเด้อว่าผมเนี่ยคนหนึ่งแหละที่ใจสปอร์ตที่สุด มาหาหลวงพ่อแล้วผมไม่เคยติดสินบนนะผมเพิ่มให้อีกนะ <laughs> เวลาผมมาขออะไรต่างๆก็ให้ผมมากๆหน่อย ถ้าผมมาขอสัก10,000ก็ให้ผม50,000ไปเลย เพราะว่าผมยังใจสปอร์ตกับหลวงพ่ออยู่ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเนี่ยคือแผ่นดินมหาจักรพรรดิเนี่ย คือแผ่นดินมหาจักรพรรดิเนี่ยถ้าใครได้บริโภคนานกินนานหรือว่ากินแบบไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยกินไม่ปล่อยมันจะเกิดอาเพศเลย พอมันเกิดอาเพศขึ้นมาอาเพศไปอาเพศมาเกิดหายนะในตัวของมันเอง ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถึงว่าในตัวของมันเนี่ย มานั่งพิจารณาขึ้นมาหลวงพ่อถึงบอกไว้ว่า นะ มาเห็นไอ้ผาแดงนางไห่คือกันแหละไปเห็นไอ้น้องหานมันล่มมันล่มไม่ถูกสูตรนะไอ้หานี่ ไอ้พญานงพญานาคนี่รู้สึกว่าไอ้นี่นี่ไม่ถูกสูตร มันแทนที่จะมาล่มอยู่แต่แถวนี้ก็เปล่าเลยแต่ไม่ต้องมาล่มอยู่ตรงนี้หรอกมันไปล่มอยู่แถวชายแดนเลยเอา ไปล่มอยู่แถวแถวนู่นแหละไป ไม่รู้ว่าไอ้หาพญานาคนี้ไม่รู้ว่ามันไปทำเวรทำกรรมอะไรต่างๆไอ้ของที่มันพอจะล่มมันดันไม่ล่ม ไปล่มไอ้ของแผ่นดินที่เขาอยู่ในพระอรหันต์นี่เด็ หรือว่าเขากลัวว่าคนแถวนั้นจะไม่มีน้ำกินนี่ <laughs> เลยทำให้น้องมันใหญ่ๆหน่อย <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ได้บุญคือกัน มันอาจจะได้บุญนะ เพราะว่าแม่น้ำโขงมันอยู่ไกล ต้องทำน้องให้มันใหญ่ๆสักหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าว่า มนุษย์กับเทวดาเนี่ยมนุษย์กับพญานาคจะทะเลาะกันแล้วจะทำให้บ้านเมืองมันล่มจมเนี่ย หลวงพ่อคนหนึ่งแหละจะเชียร์ให้ชายแดนเนี่ยให้มันล่มก่อน <laughs> มันจะได้แบ่งแยกประเทศกันเลยเอา อีกคราวนี้ก็บอกว่าเฮ้ยมึงข้ามมาเลย ข้ามมาเลยเอาของมึงตรงไหนมึงก็กักเอา ถ้ามึงอยากจะได้ก็พังนู่นแหละเอาพังภูเขามาถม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 ไป แต่ยังว่าไอ้แผ่นดินเหล่านี้มันถมไม่ได้หรอกเพราะมันธรณีสาร อย่างแม่น้ำโขงนี่ถมเขาไม่ได้นะกั้นเขาไม่ได้นะ เพราะอะไรเรา เพราะว่าในภาคทิพย์ในดินแดนทิพย์เนี่ยมันเป็นทางเดินของพวกเรา ภพภูมิต่างๆเห็นไหมนี่เห็นจีนไหมเนี่ย ไม่รู้นึกอีท่าไหนเนี่ย ไปทำเขื่อนขวางแม่น้ำโขงเขาแบบมันใหญ่โตจริงๆโอ้โหตอนนี้เนี่ย เกิดอาเพศเลย เกิดอาเพศ เขาก็ให้ทำอยู่แต่เขาไม่ให้ทำแบบเอาแบบบ้าตายกันไปข้างหนึ่งเขาก็ให้ทำแบบสมมาภาควร เขาก็ให้ทำแบบเขาให้ทำได้แต่ทำแบบสมมาภาควรไอ้นี้มันทำเอาจริงๆจังๆทำแบบเกินเหตุเกินอะไรต่างๆเลย มันก็เลยกลายมาเป็นว่า เขาเรียกว่าแผ่นดินมันเปลี่ยนภูมิทัศน์มันก็เลยพังพินาศย่อยยับ ฉะนั้นถ้ามีคนเข้ามาถามหลวงพ่อว่าทำไมถึงจะชนะเขมร ไม่ยากหรอก ทำให้แผ่นดินเขมรมันหายอาถรรพ์โดยการทำลายนครวัดนครธมให้หมด <laughs> <laughs> บอกเลยนะว่าชัยวรมัน ผมว่าผมจะย้ายเจดีย์ของท่านมาให้หมดแล้วแหละท่านจะว่ายังไง ย้ายมาอยู่ไว้ที่นี่เลย เพราะว่าอยู่ที่นั่นนานมาทำไมสัตว์โลกอย่างเขมรเนี่ย อาภัพอับจนแล้วก็เกิดอาเพศขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นอย่างนั้นกันหมดหรือว่าท่านจะจงใจให้สัตว์โลกมันเป็นสัตว์โลกอยู่ต่อใช่ไหม ผมจะได้ปล่อยไอ้นครวัดนครธมท่านไว้มันอยู่อย่างนั้นแหละ แต่จริงๆที่ผมมาบอกท่านเนี่ยประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะเปลี่ยนสัตว์โลกให้มันเป็นสัตว์ที่ดี โดยการย้ายของเก่ามาไว้ที่นี่ให้หมด ท่านจะว่ายังไง แต่มันก็แปลกนะอยู่ในช่วงยุครัชกาลที่4นี่เขาจะย้ายคือกันนะย้ายนครวัดเนี่ยแต่มันย้ายไม่ได้นะมันเกิดอาเพศอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แต่ว่าถ้ารัชกาลที่4เนี่ยนะแต่ท่านมาเจอหลวงพ่อขึ้นมาหลวงพ่อจะแนะนำเลยแหละว่า มันต้องใช้เจ้าของเก่าไปย้ายมาในไอ้ปราสาทเหล่านี้เนี่ย <laughs> ย้ายได้ต้องเอาของเก่าไปย้ายเอาคนเก่าอะไปย้ายอย่าไปเอาคนใหม่มันเกิดอาเพศ เดี๋ยวฟาร์มจะพาตาย ต่อเจ้าของย้าย แต่ก็พูดไปเพราะแต่ สนุกสนุกไปแค่นั้นแหละอย่างน้อยๆก็จะได้ คือมีมุมมองอะ <laughs> เราจะได้เข้าใจว่า ความเข้าใจของคนเนี่ยมันมีหลากหลาย เราก็นำมาอธิบายให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ยิ่งญาติโยมที่เดินทางเนี่ย เดินทางไปตามมันโต๊ะตามมันทมเนี่ยก็ช่วยไปบอกพระแม่ธรณีหน่อยนะ ไปบอกหน่อยแล้วก็ไปจุดธูปคนละดอกละดอกละดอกไปเลยเนี่ยบอกว่าให้ย้าย ไอ้เขาเรียกว่า คือแผ่นดินไหวในประเทศไทยเนี่ยมันพุ่งไปหาไอ้เขาเรียกว่า กรุงเทพอ่ะ ย้ายจากไอ้เขาเรียกว่าไอ้รอยเลื่อนกรุงเทพน่ะให้มันย้ายไม่ตามมันโตตามมันทมนี่ให้หมด ย้ายมันเลยย้ายไปถึงจังหวัดตราด ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวจังหวัดตราดเพราะว่าทะเลมันอยู่ไกลๆ <laughs> ปลาวาฬอาจจะมาคือกันนะเนี่ยนี่ ปลาวงปลาวาฬปลาทูเราไม่ต้องไปหาถึงสมุทรสาครดอกหามันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ช่วยกันไปบอกพระแม่ธรณีหน่อย บอกว่ารอยเลื่อนที่มันพุ่งเข้ามากรุงเทพมหานครเนี่ยย้ายมันหน่อย โน่นเอาเริ่มต้นแต่ไหนเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นแต่แถวไอ้แม่น้ำโขงนั่นแหละ แต่ไม่ต้องไปเอาตั้งแถบไอ้หนองคายดอก เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน เอาแต่พอน้องไอ้เขาเรียกว่านั่นแหละย้ายมันมาให้หมดเลยย้ายมาแถบนี้ เอาไอ้เขาเรียกว่าไอ้9ริกเตอร์มันแยกไม่ได้เอามัน10ริกเตอร์ไปเลยเพิ่มให้มาอีกริกเตอร์หนึ่ง <laughs> ย้ายมันไปเลย อย่างน้อยๆคนมันจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะวิวาทกันเพราะว่า คนเรานี้นี่มันก็แปลก แต่มันก็แปลกนะถ้ามาพูดเรื่องนี้มันก็น่าคิดเด้ ครูบาอาจารย์นี่เนี่ย ขอหลวงพ่อเองเนี่ย ท่านเคยอธิบายเรื่องราวของความหายนะของทางโลกนี่เอาไว้ แต่หลวงพ่อก็ยังไม่ได้นำมาเล่าหรอก เขาบอกเอาไว้ว่า คือจริงๆศาสตร์เนี่ยศาสตร์ความหายนะที่มันอยู่กับโลกใบนี้เนี่ยมันจะพุดขึ้นมาตามจินตนาการของการ์ตูน และก็หนัง เขาเรียกว่าหนังไอ้นั่นนะเขาเรียกหนังฝรั่งเนี่ย หรือไม่ก็หนังอินเดีย มันสามารถชี้ชะตาและก็ เขาเรียกว่า ความหายนะของทางโลกเนี่ยได้ ไอ้การ์ตูนเนี่ย ไอ้หนังการ์ตูนไอ้ที่ว่า อะไรต่างๆเนี่ย อย่างไอ้เชื้อโรคอย่างนี้เนี่ยมันก็มาจากหนังก่อนนะ หลวงพ่อก็มานั่งคิดขึ้นมาไอ้หาพวกนี้มันมีญาณยิ่งกว่าพระอรหันต์อีกเด็ก ขนาดพระอรหันต์ยังไม่กล้าทำนายเลยว่าไอ้โรคภัยพิบัติมันจะมาเยือนโลกแต่ว่าไอ้หนังฝรั่งนี่มันดันมาสร้างก่อนนะ มันมาสร้างก่อน พอวันดีคืนดีมันก็มีแผ่นดินไหวมันก็ไปสร้างไอ้ตัวคิงคองใหญ่ๆมาทุบบ้านทุบตึกลงและมันก็เอาไฟมาไหม้ ไปไปมามานี้เนี่ยไอ้พวกเหล่านี้มันมีญาณนะ หรือว่าไอ้นั่งไอ้คัมภีร์ไบเบิลนี่เขาเขียนเอาไว้อย่างนั้นนี่ มันน่าจะเป็นไปได้ ปรากฏขึ้นมาว่าวันดีคืนดี ไอ้อิหร่านกับอิสราเอลก็อะไรต่างๆโอ้โหตีกันหัวร่างข้างแตกเลยแผ่นดินแทบแบบนั่นเลย หลวงพ่อก็ไปเห็นไอ้